กลับมาชมกันต่อนะคะกับ Japan Origin ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่อุ้มจะรวบรวมเอาเรื่องราวของดีๆในเมืองต่างๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันช่วงที่แล้วเนี่ยผ่านไปกับปาคาซูโอกช่วงนี้อุ้มมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็อุ้มมาเป็นสถานที่ที่แบบมันสามารถจบภายในที่เดียวเลยเรื่องราวอันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเกลือนั่นเองซึ่ง อุ้มว่าถ้าดูดีๆนะเราสามารถเอามาปรับใช้แล้วก็สามารถเอามาสร้างอาชีพได้เจ้าของเนี่ยชื่อว่ามารุสังถามอะไรบอกโมดทุกอย่างเลยไปชมกันเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบโอ้พูดไทยได้เหรอได้นิดหน่อยนะครับได้นิดหน่อย <c oughs> ทำไมพูดไทยได้อะ <c oughs> เพราะว่าครีดยัที่มอชอนะครับ วันนี้อุ้มสบายแล้วชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะชื่อทาคุมารุนะครับทาคุมารุชื่อเล่มมารุมารุโอเคงั้นอุ้มเรียกมารุได้ไหมได้ครับพาชมที่โรงงานเซาชีดไหนได้ไหมได้ได้โอเคไปไปไป ในโรงเรือนของเขาแล้วนะคะจริงๆโรงเรือนก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆมันเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดเลยแล้วก็จะดูแบบโปร่งแสงแล้วเขาก็เอาเหมือนเป็นแบบผ้าพลาสติกอะแล็ปไว้ทั้งหมดมน้ำทะเลอะมันมีความเค็มอย่างที่เมื่อกี้ไปทดลองก็คือแค่สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองมันยังเค็มไม่พอแต่ถ้าเกิดว่าสูบแล้วก็ทำให้มันตกลงมาแบบนี้วนสูบแล้วก็ให้ตกลงมาแบบนี้เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเนี่ย จะทําให้ความเค็มของน้ำทะเลเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก3%เป็น12%โอ้หน้าร้อนทําแบบเนี้ยหเดือน1เดือนครับหน้าหนาวทําแบบเนี้ยสเดือนแล้วหน้าฝนน่ะถ้าฝนตกอะไปเที่ยวเพราะว่าทำไม่ได้ทําไม่ได้นะโอ้ทำไม่ได้เจไปเที่วอ้อาชีพนี้น่าสนใจ สวยมากอืออ้าวแล้วอันนี้อะไรอันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ใส่ใส่น้ำน้ำทะเลเข้มข้นใส่น้ำทะเลเข้มข้นอ่ามิกซิ่งมิกซิงอ๋อทำแบบนี้วันละวันละสามครั้งแล้วมิกซ์ครั้งละกี่นาทีอ่ะสองนาทีสองนาที อ๋อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ทั่วๆสองนาทีใช่ครับวันละ3ามครั้งใช่ครับรวมเป็นทั้งหมด1อาทิตย์หอาทิอ่าพอหนึ่งอาทิตย์เสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้นะอันนี้เบบี้สองก็จะได้เป็นเบบี้สองแล้วมันเป็นยังไงอ่ะดูยังไงอันนี้เบบี้สดนะเขียนได้นะ กอไก่นี่เพื่อนเมาดูดิอันนี้ถาดนี้นี่ขาวเลยทั้งถาดเลยจับได้ไหมได้ครับมันมันรู้สึกว่ามันมันสักสากนิ้วเหมือนเป็นแบบเออมีเกลือเล็กๆเข้ามาแล้วอ้นี่นะนี่เกลือเกลืออืมเกลือ อ,นนอ,อ,อันนี้2อาทิตย์อันนี้สองอาทิตย์อ๋อนี่ดูดิเพื่อนๆดูตอนนี้มันเป็นแบบขาวๆนี่คือขึ้นมาเป็นเกลือแล้ว2อาทิตย์โอ้แล้วพอมันโดนแดดนะมันเป็นแบบคริสตัลเลยอะถึงว่าทําไมถึงตั้งชื่อที่นี่ว่าคริสตัลเฮาส์ใช่ครับโอ้นาลูโคโด เขาลองชิมเลยอืมอร่อยอะคือเกลือปกติชิมข้าวไฟมันก็ต้องมีรสชาติเค็มอยู่แล้วแหละแต่อันเนี้ยเค็มแบบกลมกลม่อมอุ้ยชิอร่อยนี่เดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนๆดูคือเกลือเขานะมันนุ่มแล้วก็มันละเอียดมากๆเลยอะเนี่ยอื้อ ขาวนุ่มละเอียด เป็นยังไงกันบ้างคะการทําเกลือด้วยแสงอาทิตย์ <c oughs> จริงๆแล้วเนี่ยใครที่สนใจหรือว่าใครที่ทําอาชีพนี้อยู่แล้วนะสามารถคิดแล้วก็ต่อยอดต่อได้เลยนะทางคุณมารุสังเนี่ยเขายินดีมากๆเลยอุ้มก็เรียกได้ว่าพาเ,เพื่อนๆไปดูแบบเฉลยข้อสอบกันเลยดีกว่าใครอยากดูรายละเอียดมากกว่าดีนะคะสามารถเข้าไปที่จะเป็น x t v official ได้เลยคะ่ะจากเรื่องของเกลือนะอุ้มว่าเดี๋ยวอุ้มแถมให้อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าจากความเค็มเปลี่ยนไปเป็นความหวานกันบ้างเดี๋ยวตอนนี้เราไปชิมน้ำผึ้งกันดีกว่า โอ้โหชอบมากเลยเวลามาเที่ยวแบบชนบทแล้วก็ได้มาร้านโลเคอลโอกเลแบบนี้นะร้านนี้อุ้มภูมิใจนําเสนอเลยเวลามาแล้วเนี่ยได้มาสัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็ได้มาดูของโลโคอลกแบบนี้นี่ชอบมากคือในแถวแถวเชมโบกุเนี่ยนะเขามีฟาร์มเลี้ยงผึ้งแล้วร้านเนี้ยเขาก็ขายน้ำผึ้งนี่ดูจากด้านหลังก็น่าจะเห็นอยู่ Oh. ที่นี่นะคะเขาเป็นฟาร์มเลี้ยงพึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วร้านนี้ก็เป็นร้านดังด้งดวยเป็นร้านที่ไม่มีสาขาถ้าลูกค้ามาท่องเที่ยวในแถบบริเวณนี้ก็มาแวะซื้อหรือจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ร้านนี้นะเป็นร้านที่ขายน้ำพึ่งที่เป็นเบสท็อปทีของร้านน้ำพึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลยโห oh. ทำได้ไงร้านไม่มีสาขาแต่เป็นเบสท็อปทีของญี่ปุ่น hmm. แสดงว่าคุณภาพของน้ำพึ่งเขานี่ต้องสุดยอดเลย

ใ่ดีดีสあのสปูン持ってきたスプーンスプーンนสูนโค่ใช่สควบคุมการผลิตด้วยตัวเองอ้ยอุไม่เคยเจอรังผึ้งใกล้ๆขนาดนี้เลยอ่ะได้ดได้จได้จบู คุณลุงเขาคงโดนพึ่งต่อยจนชินแล้วล่ะมั้งตอนนีののいい้หนถังนี้มโนกพิราบประม่เคยเห็นรังึงใกล้ๆขนาดนี้เลยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนี่มีนกพิราบอยู่เยอะ โอ้มันรังมันทำรังสวยมากเลยนะรังมันเท่ากันหมดเลยเขาจะให้อุ้มลองชิมแบบสดๆทาไรโอสิโอชิอยากกินอีกช้อนนึงอะโมเสดๆได้์ได้จุดอเคอร่อยโอ้โหนี่ขูดรังกินกันเลยนะเพื่อนๆสดๆ

ก็ประมาณสองเดือนนะเพื <Vikings beat services> ่อนๆกว่าจะได้กินเขาก็ต้องรวบรวมบรรดาผึ้งเนี่ยไปกินเกสรมาก่อนแล้วก็ค่อยมาทํารังแบบนี้อื้อหือหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลกัมมอันนี้นะได้ประมาณหนกิโลด้วยกันน้ำผึ้งโอ้โหไม่ได้ช่ อ้ดีเชียวอันนี้ไม่ใช่แค่ใกล้แล้วโอ้ได้ถือเลยอ่ะโอยช่วงนี้นี่เสิร์ฟพร้อมเลยทั้งความเค็มแล้วก็ความหวานแต่ข้อดีที่อุ้มเห็นเหมือนกันนะคะก็คือเขาเนี่ย มีความตั้งใจเขามีความพิถีพิถันในสินค้าของเขาการที่เขาทํามาแล้วมันเกิดผลขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถที่จะคิดแล้วก็ต่อยอดเพื่อให้สินค้าของเขามันไปได้ไกลขึ้นอันนี้อุ้มว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยขอตกมนือให้เลยนะคะ <S <S เรื่องราวที่เป็นออริจินดีๆเนี่ยยังมีมาฝากเพื่อนๆกันต่อในช่วงหน้าค่ะ